สวัสดีครับผม พบกับสินค้ามือสองครับผม ร้านโจ้เอ็มที ออดิโอซิสเต็ม ครับผม อยู่ในเมืองสุรินทร์ครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ 0922912337 อยู่ตรงริมคลองสวนสุขภาพครับ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสุรินทร์ในตัวเมืองพบกับสินค้าตัวแรกครับผม ตัวนี้จะเป็น cross Marani ครับผม 43 ซีรีส์ครับ ตัวนี้เข้า 2 ออก 6 ทุน LMS 2x6 ครับผม ตัวนี้สภาพสวย ตัวนี้เราทดลองแล้วครับผมใช้งานปกติครับ เสียงดี เสียงดีครับผม ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 5,500 บาทครับ 5,500 บาทครับผม ขอคนที่สะดวกโอนเท่านั้นนะครับผม สินค้าของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ถ้ารับเองได้ยิ่งดีเลยครับผม สินค้าเราจะได้ปลอดภัยครับไม่ต้องส่ง <laughs> ตัวล่างครับผมเป็น EQ Equalizer Professional Product ครับผม ตัวนี้เป็น 231S Graphic Equalizer เป็น Modify ครับผม สภาพโอเคครับผมยังสวยอยู่ ใช้งานปกตินะครับผม ตัวนี้ ของ Modify ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,800 บาทครับผม มาดูตัวต่อไปครับ ต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้ามือหนึ่งครับผม สินค้ามือหนึ่ง MyNPE Product Audio Product ครับผม นี่เป็นสินค้ามือหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็น Microtech ชัดไหมไม่ชัดราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม2ทาง3ทาง ราคาตามนี้เลยครับผม สินค้ามือหนึ่งครับผม อันนี้เป็นปลั๊กไฟครับผม ต่อไปจะเป็นเอฟเฟกต์ของ Alesis Micro 4ครับผม ตัวนี้เอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นหูจับ เป็นมิเนียมนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,200 บาทครับผม ต่อมาเป็น DBX ครับผม DBX 260 ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับผม แต่มีสติกเกอร์ของโรยอดน่าจะเป็นโมมาครับ มันจะเป็นโมมา จะเป็นโมมาครับผม driver rack หูบิดนิดหน่อยครับผม ไม่มีผลต่อเสียง 260 260 ครับผม ตัวนี้จะมีคอมเพรสเซอร์ EQ เลเซอร์ ลู speaker อะไรเยอะแยะครับผมในตัวเดียวกันครับผมเป็น cross ดิจิตอล ต่อมาตัวนี้ก็เป็น cross ดิจิตอลเหมือนกันครับผม <coughs> โอ้ลืมบอกราคา ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 5,500 บาทครับผม ส่วนตัวนี้ Pro Eurotech ตัวนี้เป็น cross ดิจิตอลเหมือนกันครับผม Z 260V ตัวนี้จะมี delay มีอะไรครบเหมือนกันครับอีคง EQ คอมเพรสเซอร์ครับผมใช้งานปกติครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอใหญ่หน่อย ตัวนี้เปิดที่ 4,900 บาทครับผม ตัวนี้ เป็น cross ดิจิตอลนะครับผม นี่ cross ดิจิตอลครับผมคอมเพรสเซอร์ Equalization Loudspeaker มีเหมือนกันครับผม ต่อไปจะเป็น EQ Pro Eurotech ครับตัวนี้หน้าเขียวครับผม ตัวนี้สภาพก็โอเคอยู่ เปิดที่ 2,500 บาทครับผม มี 3 ตัวครับผม มีตัว BSS แล้วก็ MBA ครับ ราคาเท่ากันครับผม 3 ตัวนี้ ภาพสวยครับสำหรับคนที่ชอบสายเขียว <laughs> สายเขียว ต่อมา นี่จะเป็น cross 3ทางครับผมของ Jumper Jumper ตัวนี้เปิดที่ตัวละ 1,500 บาทครับผมPro Eurotech เหมือนกันครับผม ตัวละ 1,500 บาท 234 XL NTS ครับผม NTS ก็เปิดอยู่ที่เหมือนกันครับผมราคา 1,500 บาทเท่ากันครับผม 234 ต่อมาจะเป็น NPE ตัวนี้จะเป็น pre แยก sub ครับผม pre แยก sub ด้านหลัง ตอนนี้ตัวละ 1,300 ครับผม ตัวละ 1,300 ตัวนี้ก็จะเป็น pre แยก sub เหมือนกันครับแต่เป็นของ Pro Euro Pro Euro ตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่ากันครับผม 1,300 บาทครับ สนใจก็ทักโทรมาได้ครับผม ตัวนี้ซาเบตก็เปิดที่ 1,500 บาทเหมือนกันครับผมสภาพสวย ใช้งานปกติส่วน DBX ครับผม DBX ตัวนี้ไม่ใช่แท้นะครับผมเป็นงานก๊อปแต่ก๊อปเกรดดีอยู่ครับ ก๊อปเกรดดีจับ volume ก็ smooth มือดีมากครับ สีเริ่มเหลืองนะครับ สี volume เริ่มเหลืองครับแสดงว่าเกรดดีอยู่ครับ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 1,800 บาทครับผม ส่วน DBX 1,800 บาท มา ที่ MBA ครับผมตัวนี้ 1,600 บาทครับผม EQ ส่วนปลั๊กตัวนี้วัดโวลต์เสียครับผม เปิดที่ 700 บาทครับผม วัดโวลต์ไม่ขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้วัดโวลต์ไม่ตรงครับผม ตัวล่าง ตัวละ 900 บาทครับผมโฮนิกมาที่ EQ ทาดาครับผม ตัวนี้ใช้งานได้นะครับผมแต่ ปอกสไลด์ หาย ปอกสไลด์หายครับ ตอนนี้เปิดอยู่ที่ 2,000 บาทครับผม ตัวนี้ปอกสไลด์หายไป 5 ตัวครับ 5 ตัวไม่มีผลต่อเสียงครับผม <laughs> มีผลต่อจิตใจ ใช้งานได้ครับตัวซาวเบสตัวนี้ครับ ซาวเบสตัวนี้เบสราคาอยู่ที่ 2,000 บาทเช่นกันครับผมราคาเท่าทุบนเลยครับเท่ากันเลยครับ สภาพก็โอเคครับผมใช้งานได้ มาดูที่มิกเซอร์ครับผม มิกเซอร์ตัวนี้ของมัตสุ เอฟเฟกครับเอฟเฟกใช้งานดีเลยครับผมตัวนี้ เปื่อน ตัวนี้ เปิดอยู่ที่ 3,500 บาทครับผม 3,500 บาท ส่วนตัวเล็ก ตัวนี้เปิดที่ 2,200 บาทครับผม เอาตู้ มาดูตัวใหญ่นะครับผมอ๋อฝุ่น ตัวนี้สภาพยังสวยนะครับแต่ฝุ่นเกาะ นี่เช็ดสวยแล้วครับ ตัวนี้ ฝุ่นเกาะของอาวิน่า ตัวนี้สภาพสวยครับผม ใช้งานปกติทุกช่อง ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 5,500 บาทครับผม 5,500 บาทตัวนี้ก็เช่นกันครับผม ตัวนี้คลุมไว้ทำความสะอาดเสร็จก็คลุมไว้ครับโปรยูโร 16 ช่องครับ FX สภาพก็โอเคครับผม Effect DSP ดิจิตอล24 บิตครับผมตัวนี้ 24 บิต น่าจะประมาณ 99 โปรแกรมนะครับ มีบลูทูธนะครับผมตัวนี้ 5,500 บาทครับผม ส่วนมิกเซอร์ตัวนี้ มาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้เพิ่งได้มาครับผม ฝุ่นเกรอะเลยเดี๋ยวเช็ดไปก็สวยครับ เป็นยามาฮ่าก๊อปนะครับผมไม่ใช่แท้ เราบอกตามตรงเลยครับ เราไม่มีกัก ครับ รับได้ก็รับได้ครับ รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ตัวนี้ก๊อป ก็ราคาก็ตามนั้นเลยครับ ตัวนี้ราคาเท่ากันครับผม 5,500 บาทครับ ตัวนี้ เป็นก๊อปนะครับ ก๊อปนะครับผม แท้ก็บอกว่าแท้ก๊อปก็บอกว่าก๊อปครับ โอเคครับ มีตัวไหนอีก มิกมี1 2 3 4 5 6ตัวครับผม มิกเซอร์ โอเคครับ สนใจตัวไหนก็ ติดต่อมาทาง ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผม ไลน์ Facebook ก็ชื่อนี้นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้ครับ 0922512337 อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์ครับผม อยู่ตรงข้ามป้ายนี้เลยครับผมสะพาน <coughs> นี่ ครับ <coughs> มือสองก็มีตู้มี หลายอย่างครับผมมาเลือกดูครับผมในตัวเมืองสุรินทร์โอเคครับขอจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม สวัสดีครับ